ต่อไปเราจะมาถักครึ่งดอกกันนะคะ ขึ้นต้นก็ทำด้ายให้เป็นวงกลมค่ะ อันนี้เขาก็คือปลายหางเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็เกี่ยวไหมผ่านเข้ามาในวงกลมนะคะ ขึ้นต้นทำโซ่หกค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็กวักธรรมดาลงไปค่ะ ต่อไปเป็นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กวักธรรมดาลงไปค่ะ แล้วก็โซ่ห้าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในวงกลมนะคะ อันนี้แถวที่หนึ่งของดอก ของครึ่งดอกนะคะ ขึ้นแถวที่สอง โซ่สามค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับ ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องแรกนะคะ โซ่สองขั้น ในช่องถัดไปนี้นะคะ เราจะทำพอหนึ่งคอสี่ครั้งค่ะ สอง สาม สี่ โซ่สองขั้นค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอสี่ครั้ง ลงไปในช่องถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สองขั้นค่ะ แล้วก็ในช่องสุดท้ายนะคะ ทำพอหนึ่งคอสองครั้งค่ะ แถวที่สองค่ะ จบแบบนี้นะคะ ขึ้นแถวที่สาม ทำโซ่สาม พลิกกลับ ทำพอหนึ่งคอลงไป ที่หลักแรกนะคะ หลักที่เราขึ้นโซ่สาม แล้วก็โซ่สองขั้น หลักที่เหลือนะคะหลักหลักที่สองตรงนี้นะคะ เราจะทำพอหนึ่งคอสามครั้งนะคะแล้วก็รวบห่วงพร้อมกันค่ะ ตรงนี้จะเป็น เป็นครึ่งกลีบดอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซ่สามขั้น ตรงนี้จะเป็นกลีบดอกที่เต็มนะคะเราก็จะทำ ทั้งสี่หลักนะคะก็คือทำพอหนึ่งคอสามครั้งแล้วก็ รวบห่วงพร้อมกันค่ะ ก็โซ่สองขั้น ตรงนี้ก็พอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วก็โซ่สองขั้น หลักที่สามนะคะก็ทำเหมือนกันค่ะ โซ่สองขั้น หลักสุดท้ายหลักที่สี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกลีบดอก หนึ่งกลีบดอกนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สามขั้น ขึ้นกลีบดอกใหม่ก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น กลีบดอกที่เต็มนะคะก็คือจะมีหนึ่ง สอง สองกลีบดอกอันนี้จะเต็มนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเศษครึ่งหนึ่ง ตรงตรงเริ่มต้นแถวนะคะแล้วก็จบแถว จบแถวตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สามขั้น ตรงนี้จะเหลือสองหลักเราก็ทำ หลักนี้นะคะหลักแรก พอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ โซ่สองขั้น หลักสุดท้ายเราจะทำพอหนึ่งคอแค่สองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็รวบห่วงพร้อมกันค่ะ อันนี้จบแถวที่สามนะคะ ขึ้นแถวที่สี่ ขึ้นที่โซ่หกค่ะ พลิกกลับ ในช่องตรงนี้นะคะเราจะทำ เราจะทำแบบนี้นะคะทำพอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็รวบห่วงพร้อมกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สาม แล้วก็มากวักธรรมดาลงไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาทำในช่องนี้นะคะพอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็รวบห่วงพร้อมกันค่ะ โซ่สามขั้น ตรงนี้ก็เป็นพอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็รวบห่วงพร้อมกันนะคะ โซ่สามขั้น แล้วก็ทำในช่องสุดท้ายนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สาม ก็มากวักธรรมดาระหว่างกลีบดอกนะคะเราจะกวักธรรมดาลงไปในช่องนี้ค่ะ จากนั้นตรงนี้ก็จะทำตรงนี้นะคะก็จะทำเหมือนตรงนี้ เราจะขึ้นโซ่สามก่อนค่ะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอสามครั้ง รวบห่วงพร้อมกันค่ะ ขั้นด้วยโซ่สาม เหลืออีกสองช่องก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้จะจบแถวนะคะเราก็ทำในช่องนี้ไปก่อนนะคะพอหนึ่งคอสามครั้ง ก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ เวลาจบแถวก็จะทำโซ่หนึ่ง แล้วก็มาทำพอหนึ่งคอลงไปตรงนี้นะคะ อันนี้จบแถวที่สี่ค่ะ ขึ้นแถวที่ห้าค่ะ ทำโซ่สี่ แล้วก็พลิกกลับ มาทำในช่องแรกนี้นะคะ ทำพอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็รวบห่วงพร้อมกันค่ะ จากนั้นตรงนี้จะเป็นโซ่สี่ วรรคธรรมดาค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซ่ห้า วรรคธรรมดานะคะ อันนี้เราก็จะขึ้นกลีบดอกกลีบ กลีบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สี่ค่ะ มาทำในช่องนี้นะคะ พอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ในช่องสุดท้ายนี้นะคะ พอหนึ่งคอสามครั้ง ก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วก็ จบกลีบดอกนี้ด้วยโซ่สี่ค่ะ มาควักธรรมดาตรงนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างกลีบดอกก็จะเป็นโซ่ห้าขั้น มาควักธรรมดาตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ตรงนี้ก็จะทำซ้ำเหมือนตรงนี้นะคะ พอเวลาจบแถวตรงนี้จะเป็นโซ่ห้า พอจนถึงตรงกลีบดอกสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะขึ้นโซ่สี่ค่ะ แล้วก็มาทำลงไปในช่องสุดท้ายนี้นะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งแล้วก็ รวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วก็จบแถวที่โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงไปในช่องสุดท้ายนี้นะคะ หนึ่งครั้ง อันนี้จบแถวที่ห้าค่ะ ต่อไปขึ้นแถวที่หกนะคะแถวสุดท้าย ตรงนี้เราทำโซ่สามก่อน แล้วก็ทำปุ่มนะคะทำโซ่สามเลื่อนห่วง เสร็จแล้วก็เป็นโซ่สี่ค่ะ พลิกกลับมานะคะ มากวักธรรมดาลงไปตรงนี้ค่ะช่องแรก แล้วก็เป็นโซ่เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ควักธรรมดาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่เจ็ดค่ะ ควักธรรมดาตรงนี้นะคะช่องสุดท้าย แล้วก็ขึ้นโซ่สี่ค่ะ ตรงนี้ เหลือหนึ่งช่องนะคะเราจะทำพอหนึ่งคอสามครั้ง แล้วก็มารวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วก็ทำปุ่มนะคะโซ่สามเลื่อนห่วง จากนั้นตรงนี้ก็เป็นโซ่สี่ ควักธรรมดาลงไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่เจ็ดค่ะ ควักธรรมดาในช่องถัดไป โซ่เจ็ดค่ะ ควักธรรมดาในช่องถัดไป กลีบดอกถัดไปนะคะเราก็ขึ้นโซ่สี่ เราก็ทำลงไปในช่องนี้นะคะมีอยู่ช่องหนึ่ง ทำกลีบดอกลงไปนะคะพอหนึ่งคอสามครั้งแล้วก็รวบห่วงพร้อมกันค่ะ จากนั้นก็ทำปุ่มนะคะโซ่สามเลื่อนห่วงค่ะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นโซ่สี่ค่ะ ควักธรรมดาลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่เจ็ดค่ะ ควักธรรมดาลงไปค่ะในช่องถัดไป แล้วก็โซ่เจ็ด ควักธรรมดาในช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็จะจบแถวนะคะ จบแถวตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สี่ ทำพอหนึ่งคอลงไป ตรงนี้นะคะหลักสุดท้าย แล้วก็ทำปุ่มค่ะ ตรงนี้ก็ตัดได้ได้เลยนะคะก็คือ ครึ่งดอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นครึ่งดอกแบบนี้นะคะมีสามด้าน หนึ่ง สองแล้วก็สามตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านตรง